ดีค่ะเดี๋ยวยายแมวจะยำมะม่วงน้ำปลาร้านะคะ นี่มะม่วงเบาติดต้นนะคะ แครอท ตัวพริกหอมกุ้งแห้ง ผักกาดหอมนะคะ เกลือตีด เดี๋ยวยายแมวจะตำน้ำยำก่อนนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะคะ ยายแมวไม่ใส่พริกป่นนะคะใส่ พริกขี้หนูสด น้ำปลาร้านะคะ หอม ซองตะปีนะคะ ชูรสนะคะ หอมซอย เกลือเทศนะคะ กุ้งแห้งค่ะ ตัวครัวนะคะ แครอทค่ะ มะม่วงนะคะ กุ้งสดเล็กน้อยนะคะ กุ้งลวกกุ้งดิบยายแมวกินไม่ได้ กันคอ ต้องลวกให้สุกหน่อยๆ เตี้ยนได้ลูกหลากรอบหมด โอ้ยยายแมวกินได้นะคะ เฮ้ย ยำมะม่วงน้ำปลาร้านะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมาใส่จานแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ ยำมะม่วงน้ำปลาร้ากุ้งสดนะคะ แซ่บ เปรี้ยวๆ ดูนี่พอได้ทำนะคะลงมวงเบาเยอะ